สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ป้าลำยวนจะพามากิน ดูซิอะไรเอ่ย มาม่าเกาหลีวะนะ มาม่าเกาหลีแล้วก็ไก่ทอดฝีมือป้ายวน เจ้าแล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานเจ้าน้อยหนึ่ง น้ำจิ้มหวานอันนี้บ่ต้องจิ้มก็ได้เจ้าปรุงมา แบบเซ็ตซับแบบ พร้อมกินได้เลยเจ้า ที่ขาดบ่ได้เลยคืออย่างหัวกับเจ้า นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหันก็เจ้าเนี่ย
ระวัง
หัวไชเท้าดองเจ้าหัวไชเท้าดอง ที่ไอ้คนเกาหลีเอาไว้กินกับไก่ทอด แก้เลี่ยนนะเจ้า รสชาติมันจะเป็น เปรี้ยวหวานเจ้า อร่อยกลมกลมขึ้นห้างขึ้นเหลานี่แป้งเจ้าราคาแป้ง เดี๋ยวไอ้ไอ้น้องเอากระปุกมาให้แม่ก่อนนี่ไงนี่นี่
อยู่ฝั่งนู้น
เจ้า ดองไว้ ดองน้ำตาลกับน้ำส้มน้ำส้มสายชูเจ้าเนี่ยสุดยอดเจ้า ที่ว่ากินกับ ไก่ทอด ขึ้นห้างขึ้นเหลาเจ้ามามามาพ่อแม่พี่น้องแต่งข้าวแต่งเครื่องแต่งของมาเจ้ากินพร้อมกันวันนี้ลูกสาวกินตัวเจ้าวันนี้ลูกสาวมากินตัว นี่ก็ ไอหัวเรดิสไอ กับแกเลี่ยนแล้วแต่ ชอบเจ้าไอลูกสาวอาจจะบ่ชอบแต่ป้ากินได้เจ้าเดี๋ยวขอไอ้มาใกล้ๆลูกสาวหน่อยก่อนนะ อ่าเจ้า นะเจ้า มามาเจ้าไก่ไก่ทอด ลงมือเลยเจ้า เดี๋ยวไอ้ แม่จิ้มคอยมาม่าเกาหลีเป็นจะได้ เกิดเป็นคนมาก็บ่เคยได้กินน้ำเตี้ยละ กินแต่ของไทยนะเจ้า
เลือกเป็นรสนี้มาให้แม่ เพราะว่า มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเป็นรสอื่นมันเผ็ดเกินไปกลัวแม่กินไม่ได้ เป็นไง
ของล้ำอยู่ที่คนมักเจ้า ถ้าบ่มักกินจะได้ก็ตึงบ่ล้ำ ไก่แบบอันนี้ก็ล้ำเจ้า เปรี้ยวหวานสุดยอด มาเจ้า น้องเวทก่อน
อืม
กรอบ อร่อย กับอันนี้สวยเจ้า มาละใหญ่ แก้เดียว อืม อืม เข้ากันได้ดี ตามอันนี้ก่อน เปรี้ยวหวาน กรอบเจ้าโอ้โหสุดยอด อืมอืม แกเลี่ยน จิ้มหวาน ขออนุญาตใจมือเจ้า สะอาดเจ้า มือดำแต่สะอาด
เอาน่องเล็กอะ
กรอบ อร่อย เจ้าเข้ากันเข้ากันเจ้า อืม
อืม เฮ้ยอร่อย
อืม เอาอันนี้ดอง จะอร่อยไหม หมูเลดิสเนี่ย
ไม่รู้สิ
ดองไงเลยเจ้า อืม กรอบ อืม อืม สุดยอด เท่านี้ก็กินได้จ้ะ แล้วแต่คนชอบ แกเลี่ยนได้ อืม ขออยากใจมือเจ้า กินไก่ทอดไทยบ่ใจมือบ่ล้ำเจ้า ไม่อร่อย อืมสุดยอด เข้ากันเข้ากัน ขำเจ้า ไหนลูกชายจูเนียร์กัน ลูกชายจูเนียร์กินไก่กัน เอาลูกเอาเนี่ยมันกระสับ ต้องสับ
มานั่งกินตอนนี้จะได้ออกกล้องด้วย
จูเนียร์นั่งกินกับพี่เดียป่ะ
เป็นไงมาทางนี้แล้วครับ
อืม หยอดอันนี้เดี๋ยว หยอดลูก
อืมอร่อย
อืม
มันแบบ น้ำดองกำลังดีเลยอ่ะ
ไม่เอาช้อนมาเหรอ ซดน้ำ
อืมไม่ได้เอาช้อนมา ยกซดเลย
<laughs> ยกซดกับคนจีนเหรอ
เออเกาหลีก็ซด ไม่อร่อยเหรอเนี่ย
นะ
ไม่อร่อยเหรอ
กินได้นิดหน่อย พูดจริงทำจริงนะไม่ใช่ทำเล่นนะ
ซดเลย
เนี่ยอะไรพี่น้อง
ขออนุญาตซดฮะ
โอ้ ยสวรรค์ชั้นเจ็ด
ตบให้หน่อย อุ้ย ไม่ตายอ่ะ
ลูกไปกายากันยกลูก ป่วย
เออ
อืม แซ่บแซ่บ
พ่อดูอะไรอ่ะทอมแอนด์เจอรี่อ่ะ อืม
อืม ก็กินทั้งหมด อย่างกับยาชมพู่
นี่อะครับ
มันอยากกินกระดูกไม่ได้ลูก
นั่งลงนั่งลง
เอากระดูกเล็กเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่เอาไก่ให้เนี่ย อืม นี่ของลูกชายจูเนียร์จ้ะ พ่อแม่กินยังไงลูกกินอย่างนั้นเนาะ ไหลลง น้ำเปล่า น้ำเย็น น้ำเย็นดีที่สุด สักหน่อย
ครับผมว่าไงเนี่ย มานั่งนี่มาลูกมาเร็ว จูเนียร์ครับ จูเนียร์ครับ มานั่งกับพี่ทางนี้มา เนี่ย มานี่มานั่งลง
ทำกินง่ายๆเจ้า
นั่งลง
กินได้ทั้งครอบครัว ไปเอาไปซื้อมาน่องติดตะโพกเนี่ยโลหกสิบเจ็ดสิบ กินได้ทั้งครอบครัว แต่ไปซื้อเขาวันแป้งเจ้า น่องสิบเจ็ดสิบแปด เห็นไหม เห็นไหม อันเนี้ยแซ่บแม่ว่า
กินกับพี่ไหม
อืม ฝีมือแม่สู้ เกาหลีได้ก่อน ประเทศเกาหลีได้ก่อน ที่เขากินกับ เคียงเคียงของเกาหลีอ่ะ เคียงเคียงของไก่บอนชั้น
รสชาติเดียวกันเลยอะ
นั่งหรอ น่ากินมากลูก
อืม
น่ากินหลายเดี๋ยวอ้วกลูก
อร่อยอ่ะ อืม
เป็นลูกครึ่งเจ้า แม่เหนือพ่ออีสาน แต่อู้เหนือไม่ได้อู้อีสานไม่ได้ ได้ภาคกลางอย่างเดียวเจ้า เพราะว่าเกิดกรุงเทพ แต่ว่าฟังหู้เรื่องเจ้า อู้ภาษาเหนือใส่ได้เจ้าฟังหู้เรื่องแต่อู้ไม่ได้ กืนมันเจ้า สมัยเป็นละอ่อนน้อย พ่อแม่เป็นจุ ว่าจะไปกินกึนกินตับหน้าด้านหน้ามึน แต่ยัง พ่อแม่กินมาทันลูก เมื่อลูกกินพ่อแม่จะได้กินพ่อง อันยังลูกก็กินหมดลูกก็กินหมดบ่เหลือไว้ให้พ่อแม่ พ่อแม่ก็เลยจื้อว่าจู้ว่ากินกึนหน้าด้านหน้ามึน วันนี้เป็นอ่อนน้อยกับกัว กัวกับยากิน
มาม่าเกาหลีนี่หนูกินคนเดียวหมดแน่เลยอะ
กินสักกำเนาะ แม่ว่ากินบ่ใส่พริกจะล้ำกว่าน่ะ เส้นมันนุ่มเลย อิ่มแล้วเจ้า ลูกสาวกินได้เจ้ากินได้เรื่อยๆ เนี่ยกินจนหมดแล้วเจ้าเนี่ย แต่ว่า ใช้เวลาเหมือน บ่ได้กินเร็วๆ อืม กรอบ
อิ่มแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวให้พ่อกินต่อ
ป้าลำยวนจะลงไปเรื่อยๆจะได้ก็ฝาก
อืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าลำยวนตัวเน้อเจ้าป้าลำยวนจะ ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเจ้าท่าย อากาศเป็นใจหรือว่ามีเวลาเจ้าเดี๋ยวจะมีคลิปแปลกๆขึ้นมา พอมาชม กันแหมก็ได้เจ้าจะแหวกแนวไปเรื่อยๆเจ้าบางทีอาจจะมี นักร้องขึ้นมาเสริมเจ้า <laughs> ฝากไปตัวเน้อเจ้าสวัสดีเจ้า